รีวิวงานที่ลูกค้าสั่งทำนะคะ มีหลายแบบหลายขนาดและก็หลายราคานะคะ มีขนาดใบ 5 นิ้วถึง 15 นิ้วนะคะ ในชุดนี้เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก แหนบและก็เหล็ก SUP9 นะคะ มีทั้งด้ามฝักพยุงและด้ามฝักประดู่นะคะ อันนี้เป็นงานมีดหมอนะคะ ขนาดใบ 5 นิ้วค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุงดำนะคะ ราคาเล่มละ 1,000 บาทค่ะ ถ้างานแบบนี้จะเป็นงานสั่งทำนะคะ ลูกค้าจะไม่มีของพร้อมจัดส่งค่ะ อันนี้ เป็นงานพกสั้นนะคะ ผิวไฟ ขนาดสัน 11 มิลค่ะ ใบยาว 5 นิ้ว อันนี้ราคาเล่มละ 980 บาทนะคะ งานสั่งทำลูกค้าต้องโอนมัดจำจองคิวนะคะ แต่ถ้างานเปิดขายจะมีบริการเก็บปลายทางค่ะ อันนี้ก็เป็น งานที่ช่างทำขึ้นมาเผื่อหนึ่งเล่มนะคะ แต่ว่าแม่ค้าขายไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นด้ามฝักพยุงนะคะ ราคาเล่มละ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ไปพร้อมตัวฝักนะคะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นโบวี่นะคะ มีดโบวี่ขนาดใบ 9 นิ้ว ด้ามฝักนะคะ เป็นไม้พยุงค่ะ อันนี้ราคาเล่มละ 2,500 บาทนะคะ สันหนา 6 มิล อันนี้ไม้ก็จะออกลายดำๆนิดนึงนะคะ มาถึงงานมีดอีเนบนะคะ มีดอีเนบขนาดใบ 11 นิ้วค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุงนะคะ อันนี้ พยุงออกสีสดใสมากค่ะ สีสัน อันนี้ราคาเล่มละ 3,000 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นงานมีดคัตติ้ง ขนาดใบ 12 นิ้วนะคะ พร้อมฝักราคาเล่มละ 3,000 บาทค่ะ มาถึงงานมีดอีโต้นะคะ มีดอีโต้มีขนาดใบ 12 นิ้วนะคะ และก็ขนาดใบ 15 นิ้วค่ะ อันนี้นะคะ ขนาดใบ 12 นิ้ว ราคาเฉพาะตัวมีดนะคะ เล่มละ 850 บาทค่ะ แต่ถ้าไปพร้อมฝักแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่เล่มละ 1,450 บาท มาที่งานมีดอีโต้นะคะ ขนาดใบ 15 นิ้วค่ะ ด้ามยาว 9 นิ้วนะคะ ประมาณ 8 นิ้ว 9 นิ้ว อันนี้เฉพาะตัวมีดนะคะ ราคาเล่มละ 1,200 บาทค่ะ ไม่มีฝักนะลูกค้า ใดๆก็คือใบมีดคือยาวมาก สันกกหนา 8 มิลเรียวปลายนะคะ ตีไล่เรียวปลายมาถึงตรงปลายหนา 6 มิลนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งทำได้นะคะ งานสั่งทำรองาน 1-2 อาทิตย์ได้ค่ะ ไม่เกินนี้ค่ะ สนใจแบบไหนทรงไหนนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ ทักสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นงานปล่อยขายนะคะ ราคาดีๆ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ